นำอยู่แปดต่อสี่ค่ะไดมอนด์ฟู้ด สถิติมันเสิร์ฟมา ยกหลังมาให้สุนิตา ตีหลุดออกไปเองค่ะ
ลูกนี้เนี่ย ปิดเยอะไปอะครับทางสุนิตาก็เลือกจะเล็งไปที่เส้นทางมุมซ้ายนะครับ มุมซ้ายของทางสุนิตาแต่ว่าโอ้โหล้นออกไปไกลเลยครับ
เก้าต่อสี่นะคะ เสิร์ฟอีกครั้งค่ะศศิวิมล คราวนี้สลุดออกข้างไปค่ะ
อ่อนนะพักเลยครับสุนิตาตรงนี้เสิร์ฟเสียนะครับ
ห้าต่อเก้าค่ะ สุนิตาลงมาเสิร์ฟ บอลแรกมาสวยเอเนสอัดสลับล็อกไปค่ะ ขึ้นแต้มที่สิบนะคะไดมอนด์ฟู้ด ระยะห่างอยู่ห้าคะแนนค่ะ
ยกหลังมาครับลูกนี้แล้วลินซิมงนี่ได้ทุบครับ บอลติดบล็อก บล็อกแล้วมันทะลักไปข้างหลังนะครับ
โอ้โหใส่มาทั้งตัวลูกนี้ยังเก็บได้ค่ะ เอาข้ามมาก่อน ยกมาให้เอมออนสวนคืนแล้วเป็นคะแนนค่ะลูกนี้
ลูกนี้มอนี่ถือว่าได้เล่นตั้งแต่ต้นเกมนะครับแล้วลูกนี้นี่ก็ใส่หนักเป็นคะแนนไปครับตีได้รุนแรงมากเลยครับบอลเข้ามือพอดีครับลูกนี้โอ้ทะลุบล็อกมานี่ อริสลานี่ก้มลงไปพยายามจะทิ้งตัวไปรับก็ไม่ทันนะครับ
ลงมาเสิร์ฟค่ะเอมอน ยกมาหัวเสาโอ้โหลูกนี้ตีทะลุบล็อกค่ะศศิภาพร
เอาละครับ ศศิภาพรสตาร์ทแต้มแรกของตัวเองในวันนี้แล้วครับ ดูครับลูกนี้ ทะลุบล็อกมาแล้วก็เป็นคะแนนไปครับ
สิบเอ็ดต่อหกนะคะ บอลแรกมาสวยโอ้โหจังหวะตีไม่ได้ค่ะ แต่ฟูจะได้สวนสามเมตรเรียบร้อยค่ะศศิภาพร
คือขอนแก่นมีโอกาสก่อนครับแต่ว่าไม่รู้กันครับว่าจะเล่นบอล สามเมตรจากแดนหลังนะครับโอ้โหเลยได้แค่เคาะฟรีข้ามมาครับแล้วก็เนี่ยแหละครับไดมอนด์ฟูทำให้ดูครับว่าสามเมตรกลางนี่เป็นอย่างนี้ครับ
สิบสองต่อหกค่ะ ลงมาเสิร์ฟอีกครั้งค่ะศศิภาพร แรงมาสวย อาจติดบล็อกค่ะพัทยายังเก็บได้ โอ้โหแล้วตีไม่ได้ค่ะเอมอนต้อง under ข้ามมา แกภรรยา ลูกนี้ไม่เต็มมือแต่ยังเป็นแต้มค่ะ
ลูกนี้เก่งเลยครับแก้วกัลยาครับจังหวะตีมันไม่ได้นะครับก็เลยต้อง กึ่งๆ ที่จะทิ่มไปฮะลูกนี้โอ้โหมารองไม่ทันครับแม่ทาง จิราพรครับ
สิบสามต่อหกนะคะ แบ็กมาสวยแล้วยัดใส่เลยค่ะลูกนี้โอ้ยแต่มันออกข้างค่ะ อ่าคิดดีแล้วค่ะพัฒนาทิพย์
คิดดีแล้วแต่ว่าลูกนี้นี่ทำมันจะไม่ดีเท่าไหร่ครับโอ้เสียคะแนนไปครับทางขอนแก่นเรียกเวลานอกอีกแล้วครับ เรียกเวลานอกหมดตั้งแต่ยังไม่ถึง technical timeout ครั้งที่สองเลยนะครับโค้ชโทนี่
เสิร์ฟอีกครั้งค่ะศศิภาพรโอ้โหแล้วเสิร์ฟมาบอลแรกไม่เข้าค่ะ ขอนแก่นต้องแก้ไข ยังตามมาเก็บได้นะคะ อาจมาลูกนี้ยังรองทันค่ะขอนแก่น พัทยาสู้มาติดบล็อก ยังเก็บได้มาอีกทีโอ้โหยังไม่ผ่านบล็อกค่ะ แล้วตรงนั้นเป็นแก้วกัลยานะคะ
จับได้แน่นมากครับคือพัทยานี่สองเทคนะครับ เทคแรกนี่ติดบล็อกแต่ว่ายังได้เล่นอีกเทคหนึ่งลูกนี้นี่โอ้โหเรียบร้อยครับสนิทครับ แก้วกัลยามือซ้ายครับ
สิบห้าต่อหกนะคะ อืมตีมาตรงนี้ยังรองได้ค่ะ โอ้แต่จังหวะขึ้นตีของแก้วกัลยาตีไม่ข้ามนะคะ
น่าเสียดายครับลูกนี้นี่ก็พยายามจะตีปาดๆไปครับติดเน็ตไปเองครับ
เจ็ดต่อสิบห้าค่ะ น้องพรเสิร์ฟมา แก้วยาไหลมาลูกนี้ ยังเก็บได้ค่ะขอนแก่น ส่วนจากข้างหลัง รองทันค่ะ โอ้โหแต่ตีไม่ได้เหมือนกันค่ะไดมอนด์ฟู้ด แล้วผลักข้ามมาโอ้ยังเก็บทัน กาญจนาโอ้โหสู้มาแล้วไม่ผ่านบล็อกค่ะ
มีเหมือนกันครับเกมบล็อกของทางขอนแก่นครับกองจับไปที่ไทยรัฐครับ จับตรงนี้แน่นมากเลยครับ นี่แหละครับ ขึ้นไปคู่กับทางพัฒนาทิพย์นะครับ